แววตาและวาจาเป็นมิตรเป็นห่วง ทุกสิ่ง ทุกสิ่งอย่างใช้เวลาน้อยไม่เยินเย้อฟูมฟายวันนี้อาจารย์สมศักดิ์ฟูมฟายครับ <laughs> ขอแค่สองสามประเด็นนะฮะเรื่องป๋าเปรมเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะฮะว่า ผม คิดอย่างไรแล้วผมคิดว่ามัน มันเป็นการตบผมพูดจริงนะผมคิดว่าเป็นการตบหน้าเก้าสิบเอ็ดศพโดยเฉพาะฝั่งของคนเสื้อแดง พอดีต้นอาทิตย์ผมมีโอกาสสัมภาษณ์แม่น้องเกดและลูกชายน้องเกดแต่จริงๆแล้วก็ลงเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ น้องชายน้องเกดฮะแม่น้องเกดและน้องชายจะโค้ดน้องชายน้องเกด นะครับชื่อคุณณัฐพัฒน์ตอนนี้แกไปเป็นเลขาธิการพิเศษของรองนายกยงยุทธวิชัยเดช นะฮะ เรื่องที่คุณทักษิณบอกให้ลืมลืมหรืออะไรเนี่ยน้องชายน้องเกดพูดอย่างนี้นะครับคุณณัฐพัฒน์อัคฮาดเปิดอัญประกาศ ผมไม่ขวางปรองดองผมขวางเรื่องนิรโทษกรรม กระบวนการยุติธรรมต้องเดินต่อไม่งั้นกระบวนการยุติธรรมก็ไม่ต้องมีฆ่าเสร็จก็อภัยโทษฆ่าเสร็จก็อภัยโทษ และนี่คือเมสเสจถึงคุณทักษิณที่แกบอกผมนะคุณณัฐพัฒน์ อย่าเอาประชาชนมาเป็นตัวประกันต้องแยกให้ออก กลับไปเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนิดเดียวนะฮะเอ่ออย่างที่ผมว่าคำตอบก็คือผมคิดว่าต้องขยายวงที่จะคุย เมื่อวานก็ที่ธรรมศาสตร์ก็มีเวทีหนึ่งผมคิดว่าตอนนี้มันไม่ได้มีอยู่กลุ่มเดียวอย่างกลุ่มของคุณวรพจน์ที่ผมว่าเนี่ยคุณวรพจน์เป็นหนึ่งในคอรกหนึ่งหนึ่งสองนะครับ แกก็ทำหนังสือของแกเองออกมาอันนี้ก็เป็นความพยายามในส่วนของนักเขียนมีบทความ อีกหลายคนนะมีปราบดายุนมีมี รวมถึงแถลงการอาจารย์สมศักดิ์หลังถูกขู่คุกคามอยู่ด้วยนะฮะอยู่ในท้ายบทแล้วมีบทสัมภาษณ์คุณชูวัฒน์แล้วก็ คุณจิรานุช ไม่รู้อาจารย์สุธาชัยตกไปได้ยังไงมีแม้กระทั่งบทสัมภาษณ์เดี๋ยวนะน่าสนใจคือคุณเอกชัยหงส์กังวานที่แกถูกจับเพราะขาย ซีดีนะครับข่าวสารคดีเรื่องสถาบันกษัตริย์ไทยของ สำนักข่าว Australian Broadcasting Corporation หรือ เอ บี ซี นะครับแกถูกจับแล้วก็หลุดออกมาแกก็เล่าประสบการณ์น่าสนใจมากถ้าถามผมผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นรวมบทความบทสัมภาษณ์ที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งหนึ่งสองแบบที่อ่านเข้าใจง่ายไม่มีศัพท์ทางเทคนิคอะไรที่ที่ สมบูรณ์ที่สุดรวมทั้งบทสัมภาษณ์อาจารย์วรเจตน์ในนี้ด้วยนะฮะ ใน Twitter เนี่ยเป็นที่หนึ่งที่ผมพยายามจะขยายการถกเถียงและผมก็สังเกตว่ามีผู้ที่รักเจ้าอย่างไม่รู้จักพอเพียงบางคนเนี่ยแสดงตัวชัดเจนเขาเขียนในโปรไฟล์ตัวเองเลยว่า รัก ในหลวงองค์ปัจจุบันเท่านั้น <laughs> ผมก็เลยเตือนเขาไปมีโอกาส ดี เอ็ม นะครับเขา มานี่ไม่ต้องปิดบังนะฮะอัดได้เขามีชื่อเสียงมากทางฝั่งเสื้อเหลืองหรือหรือรักเจ้าอย่างไม่รู้จักพอเพียงชื่อ at baby triple x แล้วก็ evil นะฮะ ผมก็เลยบอกเขาว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้วันหนึ่งคุณไม่กลายเป็นพวกล้มเจ้าเหรอหลังจากเปลี่ยนราชการเนี่ย หรืออย่างที่อาจารย์สมศักดิ์โดนถามหรือโดนไล่นะฮะตะเพิดให้ไปอยู่ต่างประเทศอันนี้หลายคนรู้แล้วก็ธรรมดาผมก็เคยโดนแต่ที่แปลกเนี่ยพอผมเล่น Twitter เรื่องหนึ่งหนึ่งสองมากๆเนี่ยโดนมากกว่านี้ครับเมื่อต้นอาทิตย์ที่ผ่านมา มีคนทวีตเป็นคนไทยนะครับแต่เขาอยู่ต่างแดนเขาทวีตมาถามผมเป็นภาษาอังกฤษ ก็คือถามผมว่าเกิดเมืองไทยหรือเปล่าคุณเกิดประเทศไหนเสร็จแล้วผมก็ตอบแล้วผมก็บอกว่าแต่กรุณาทราบด้วยนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกิดที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แกก็ถามต่ออีกแล้วพ่อแม่คุณล่ะเกิดประเทศไหน เออผมก็ตอบว่าไทยอ๋อไม่พอใจครับกลับมาถามผมอีกทวิตกลับมาถามว่าแล้วปู่ย่าตายายคุณล่ะเกิดที่ไหน ผมเลยตอบว่าเฮ้ย ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า คนยิวนะครับเมื่อหกสิบเจ็ดสิบปีที่แล้วช่วงเจอนาซีเยอรมันเนี่ยเขาเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติเนี่ย เขาจะรู้สึกอย่างไรแล้วผมก็บอกเขาต่อว่าทวิตกลับไปบอกเป็นภาษาอังกฤษต่อเขาว่านี่ถ้าคุณจะเอาคิดว่าคนไทยแท้ๆเท่านั้นที่จะพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองได้นะผมว่าเราต้องไปหาลูกหลานสายตรงของชาวบ้านเชียงครับขอบคุณครับ
ครับ เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของการ ค้นหาสาเหตุของความยุติธรรมที่หายไปในสังคมไทยนะครับเราก็คงเป็นภารกิจของของพวกเราทุกคนนะครับในการที่จะร่วมกันต่อสู้และก็แสวงหาความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมต่อไปและเราก็คงจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับทางผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของ นักโทษทางการเมืองมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคุณสมยศและอีกหลายๆคนด้วยเช่นกันนะครับอาจารย์วิภาจะขอ ประชาสัมพันธ์นิดเดียวครับเชิญฮะ
นิดเดียวนะคะ เป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะคะที่ทุกท่านฟังแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ ในวัน ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะคะเป็นวันแรงงานแห่งชาติทั่วโลกนะคะเรียกว่าวันกรรมกรสากลนะคะตามประวัติศาสตร์การต่อสู้ของกรรมกรนะคะ สภาองค์การลูกจ้างแรงงานนะคะสิบสามองค์การด้วยกันนะคะ ซึ่งประกอบด้วยสหภาพแรงงานนะคะจำนวนนับพันนะคะ ลงความเห็นนะคะว่าคำขวัญของงานวันแรงงานนี้นะคะชื่อว่า แรงงานไทยรวมใจสดุดีราชวงศ์จักรีรักสามัคคีเพื่อแผ่นดิน ขอให้ผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อประชาชนนะคะและผู้ที่ต้องการพิสูจน์ว่าโลกนี้กลมนะคะขอให้ไปร่วมขบวนค่ะเพราะว่าจะมีขบวนกรรมกรที่ยึดถือวันกรรมกรสากลค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญและก็วิทยากรทั้งห้าท่านอีกทีครับ แล้วก็ขอบพระคุณเจ้าของประเทศทุกท่านที่ร่วมฟังในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ